สวัสดีครับ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาบทที่ 1-7 รายวิชา 0045011 ภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน กลุ่มเรียนที่ 6 จัดทำโดยนายวีรยุทธ กาละพันธ์ รหัสนิสิต 67010110124 บทที่ 1 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย ผ้าทอภาคเหนือ ล้านนา ผ้าทอในภาคนี้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น โดยเฉพาะของกลุ่มไทยยวนและไทยลื้อ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่หลายจังหวัดเช่น เชียงราย พะเยา น่าน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน กลุ่มชาติพันธุ์ในภาคเหนือ กลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวน กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลื้อ ลักษณะการแต่งกายในอดีต ผู้ชายจะนุ่งโจงกระเบนหยักหลัง ถลกสูงไปจนเห็นรอยสักที่ขา ตั้งแต่เข่าไปจนถึงต้นขาคล้ายสนับเพลาหรือกางเกง ไม่สวมเสื้อ แต่จะมีผ้าคล้องคอห้อยไหล่ หากสวมเสื้อจะสวมเสื้อคอบิด แขนกระบอก มีทั้งที่โพกผ้าและไม่โพกผ้า ไว้จุก และทำผมเกล้าโน้มมาข้างหน้าอย่างมอญ และผู้หญิงจะนุ่งซิ่นลายขวาง มีเชิงเป็นลวดลาย และมักไม่สวมเสื้อแต่จะใช้ผ้ารัดอกแทน ส่วนประกอบของผ้าซิ่นนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ 1. หัวซิ่น ส่วนที่ติดกับเอว 2. ตัวซิ่น ส่วนกลาง มักมีลายขวาง และ 3. ตีนซิ่น ส่วนด้านล่างที่สุด เป็นสีแดง ทอลายจกที่เรียกว่าตีนจก ส่วนลายเฉพาะถิ่นนะครับ จังหวัดน่านมีลายที่เป็นเอกลักษณ์คือลายน้ำไหล เกิดจากการทอวิธีล้วง นอกจากนี้ยังมีลายเก็บมุกและลายคาดการที่เราเรียกว่ามัดขานั่นเองครับ ผ้าประเภทอื่นๆที่พบได้ในภาคเหนือก็จะเป็นการทอผ้าม่อฮ่อม หรือผ้าย้อมครามในจังหวัดแพร่ และตุงหรือธงที่ใช้ในงานประเพณีต่างๆของชาวภาคเหนือ ต่อมานะครับ ผ้าทอภาคอีสาน เป็นภูมิปัญญาของชาวอีสานที่พบและแพร่หลายมากที่สุดในกลุ่มไทยลาว ผู้ไทย เขมร กลุ่มชาติพันธุ์อีสานก็จะมีชาวผู้ไทย กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว เป็นการตั้งถิ่นฐานบริเวณของชาวอีสานชนเผ่าไทยเชื้อสายต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มไทยลาว เป็นกลุ่มที่มีการผลิตผ้าของอีสานเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังแยกย่อยตามวัฒนธรรมหลายๆ เช่น ลาวกาว ลาวพวน ลาวโซ่ง ลาวคั่ง กลุ่มชนเหล่านี้มีวัฒนธรรมคล้ายกัน แต่วัฒนธรรมการทอผ้า และการใช้ผ้าอาจจะแตกต่างกันบ้าง กลุ่มชนเหล่านี้มีชาติพันธุ์เดียวกัน และมีถิ่นกำเนิดในกลุ่มบริเวณแม่น้ำโขง ประเภทของผ้าที่รู้จักกันดีคือ ผ้ามัดหมี่ ผ้าขิด ผ้าจก ผ้าแพรวา หรือผ้าแพรวา เป็นผ้าจกที่มีความวิจิตรงดงามของชาวผู้ไทย ใช้สำหรับห่มเฉียงหรือคลุมไหล่ในโอกาสพิเศษ ลักษณะเฉพาะผ้าซิ่นของกลุ่มไทยลาวมักใช้ลายขนานกับตัว ต่างจากภาคเหนือที่นิยมลายขวาง และมีตีนซิ่นขนาดแคบ ลวดลายได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ เช่น สัตว์ พืช และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ยกตัวอย่างนะครับ ลายก้นหอย ผ้าทอลายนาค ลายหมากเบง ผ้าคลุมไหล่ลาวครั่ง ลายนาคเล่นทรายโบราณ ผ้าทอภาคกลาง ส่วนใหญ่เป็นผ้าทอตามกรรมวิธีของชาติพันธุ์ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐาน เช่น ไทยพวน ไทยยวน และไทยดำ แหล่งสำคัญคือผ้าหาดเสี้ยวจังหวัดสุโขทัย เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวน ซึ่งมีชื่อเสียงอย่างมากจากตีนจกที่นิยมทอด้วยลายเรขาคณิต เช่น ลาย 16 ดอกตัด หรือลาย 8 ขอ ผ้าลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ มีเอกลักษณ์คือตีนซิ่นนิยมทอจากจกกว้างกว่าผ้าหาดเสี้ยว และใช้สีในเชิงแบบสีเอกรงค์ ผ้าลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ซิ่นตีนจกสุโขทัย ผ้าหาดเสี้ยวจังหวัดสุโขทัย ผ้าทอภาคใต้ วัฒนธรรมการทอผ้าของภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากการสืบทอดมาจากทั้งชาวพุทธและไทยมุสลิม ผ้ายกเมืองนคร จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นผ้าชั้นดีที่มีชื่อเสียงเรียงมาแต่โบราณ โดยเฉพาะผ้ายกทอง มีกระบวนการทอที่ซับซ้อนเพื่อเพิ่มลวดลายพิเศษ ผ้าพุมเรียง จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีลักษณะเด่นคือการทอยกดอกด้วยไหมและดิ้น เงินหรือทอง เช่นลายกนก ลายกินรี ผ้าทอหมื่นศรีจังหวัดตรัง มีเอกลักษณ์ใช้ด้ายยืนสีแดงยกดอกสีเหลือง ผ้าจวนตานีและผ้าบาติกในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส มีการทอผ้าจวนตานี และการทำผ้าบาติกหรือบาเต๊ะ ซึ่งใช้เทคนิคการปิดเทียนและแต้มสี ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอภาคอีสานนะครับ นิยามคำพื้นฐาน เชื้อชาติ หมายถึงลักษณะชีวภาพที่เห็นได้ชัด เช่น รูปร่าง สีผิว เส้นผม และดวงตา โดยสามารถแบ่งกลุ่มใหญ่ของโลกได้เป็น นิกรอยด์ มองโกลอยด์ คอเคซอยด์ ออสตรอยด์ และโพลินีเชียน สัญลักษณ์ของการเป็นชาติก็คือ สมาชิกของแต่ละประเทศอยู่ในกฎหมาย โดยที่ลักษณะทางชีวภาพและวัฒนธรรมอาจจะแตกต่างกัน กลุ่มชาติพันธุ์คือกลุ่มคนที่มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี และภาษาพูดเดียวกัน รวมถึงสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษในกลุ่มเดียวกัน กลุ่มชาติพันธุ์อีสานมีทั้งหมด 11 กลุ่มชาติพันธุ์ได้แก่ ไทยลาว ผู้ไทย ไทยดำ กุลา ชาวกุย ชาวเขมร ไทยย้อ ไทโส้ ไทแส ไทข่า และชนเผ่ากะเลิง ความรู้เบื้องต้นเรื่องของผ้าอีสานนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบก็จะเป็นผ้าไหมได้จากรังไหมมีคุณสมบัติมัน ลื่น วาว และยืดหยุ่นได้ดี ฝ้ายคือพืชที่ชอบอากาศโปร่ง เส้นใยดูดซับความชื้นและระเหยได้ง่าย ทำให้สวมใส่และเย็นสบาย ประเภทของผ้าแบ่งตามกรรมวิธีมีดังนี้ ผ้ามัดหมี่เกิดจากการมัดกลุ่มด้ายที่เกิดลวดลายก่อนนำไปย้อมสี ผ้าขิดใช้กรรมวิธีเขี่ยหรือสะกิดด้ายยืน แล้วสอดด้ายพุ่งไปตามจังหวะเพื่อให้เกิดลาย ผ้าจกใช้ลวดลายที่ซับซ้อน โดยมีอุปกรณ์เช่น ขนเม่นในการจัดแยกด้าย ผ้าแพรวาเป็นการผสมผสานระหว่างลายขิดและลายจกเข้าด้วยกันในผืนเดียว ผ้าสรง ผ้านุ่งสำหรับผู้ชาย สำหรับใส่อยู่บ้านหรือไปงานพิธี การแบ่งกลุ่มจังหวัดในภาคอีสานตามสำนักยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัด ได้แบ่งออกเป็นอีสาน 5 กลุ่มหลักคือ อีสานตอนบน 1 อีสานตอนบน 2 อีสานตอนกลาง อีสานตอนล่าง 1 อีสานตอนล่าง 2 อีสานตอนบน 1 ได้แก่ อุดรธานี เลย หนองคาย หนองบัวลำภู บึงกาฬ อีสานตอนบน 2 สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อีสานตอนกลาง ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม และร้อยเอ็ด อีสานตอนล่าง 1 นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ อีสานตอนล่าง 2 อุบลราชธานี ยโสธร ศรีสะเกษ และอำนาจเจริญ บทที่ 3 ภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนบน กลุ่มสบายดีมี 5 จังหวัด คือ บึงกาฬ เลย หนองคาย หนองบัวลำภู และอุดรธานี ศูนย์ปฏิบัติการอยู่จังหวัดอุดรธานี กลุ่มสนุกได้แก่ นครพนม มุกดาหาร และสกลนคร ศูนย์ปฏิบัติการอยู่จังหวัดสกลนคร ลายผ้าประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดมีดังนี้ ลายผ้าหมากเบง จังหวัดบึงกาฬ สะท้อนความเชื่อเรื่องพญานาคและพระพุทธศาสนาในลุ่มน้ำโขง 2. ผ้าลายดอกฝ้ายเมืองเลย จังหวัดเลย สื่อถึงอดีตที่เป็นแห่งปลูกฝ้ายขนาดใหญ่ 3. ผ้าลายนาคใหญ่ จังหวัดหนองคาย สื่อถึงการปกครองคุ้มครองจากพญานาค 4. ผ้าลายขิดสลับมี จังหวัดหนองบัวลำภู ลายบัวลุ่มภูที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ ลายผ้าประจำจังหวัดต่อมา ลายก้นหอย จังหวัดอุดรธานี แรงบันดาลใจจากลวดลายเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง ผ้ามุกจังหวัดนครพนม ลวดลายที่ยื่นนูนเงางาม คล้ายหอยมุกเจียระไน ผ้าลายแก้วมุกดา จังหวัดมุกดาหาร รวมลายทั้ง 5 เข้าด้วยกัน ผ้าลายนครธรรม จังหวัดสกลนคร สื่อถึงเมืองแห่งสามธรรม ภูมิปัญญาพิเศษของจังหวัดบึงกาฬคือ ผ้าลายขันหมากเบง ผ้าลายนี้สะท้อนความเชื่อเรื่องพญานาค พระพุทธศาสนาริมฝั่งโขง เป็นเอกลักษณ์ที่ผสมผสานระหว่างความศรัทธาและวัฒนธรรมท้องถิ่น ผ้าโคลนนาคี ภูมิปัญญาการหมักที่ช่วยให้ผ้านุ่มและมีโทนสีธรรมชาติที่ชัดเจน เป็นเทคนิคการปรับปรุงคุณภาพผ้าที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน เอกลักษณ์ของผ้าทอเลย ผ้าทอเลย คือผ้าลายดอกฝ้ายเมืองเลย ลายประจำจังหวัดที่สื่อถึงอดีตอันรุ่งเรืองในฐานะเมืองแห่งฝ้ายขนาดใหญ่ของภูมิภาค ผ้าลายซิ่นนางหาญ ผ้าของชาวไทดำที่มีลวดลายสื่อถึงความสามัคคีและอุดมสมบูรณ์ สะท้อนถึงความเข้มแข็งของคนในชุมชน ความโดดเด่นของจังหวัดหนองคายและหนองบัวลำภู จังหวัดหนองคาย ผ้าซิ่นตีนคำ ผ้าลายโบราณที่ได้ดิ้นทองหรือดิ้นเงินมาทอเป็นหัวหรือตีนซิ่น แสดงถึงความประณีตและความมีฐานะของผู้สวมใส่ กลุ่มแม่ลำดวนจังหวัดหนองบัวลำภู กลุ่มทอผ้าที่โดดเด่นด้วยการนำเรื่องราว คำขวัญจังหวัด และโครงการฝนหลวงมาสร้างเป็นลวดลายบนผืนผ้า สะท้อนถึงความภาคภูมิใจในท้องถิ่น นวัตกรรมและเอกลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานี ลายก้นหอยเป็นลายประจำจังหวัดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากลวดลายบนเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง เชื่อมโยงอดีตอันรุ่งเรืองโรจน์ของอารยธรรมโบราณ กับงานหัตถกรรมที่ร่วมสมัย สีจากดอกบัวแดง การใช้ดอกบัวแดงมาย้อมผ้าเพื่อสร้างเอกลักษณ์ใหม่ เป็นการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาดั้งเดิมกับความคิดสร้างสรรค์สมัยใหม่ ภูมิปัญญาการทอผ้ากลุ่มสนุก ผ้ามุกนครพนม ผ้าที่มีชื่อเสียงด้วยลวดลายยื่นนูนและเงางามของหอยมุกเจียระไนเป็นเอกลักษณ์พิเศษที่ต้องใช้ความชำนาญในการทอ ผ้าหมักโคลนมุกดาหาร ภูมิปัญญาของชาวผู้ไทยที่ช่วยให้ผ้าสีคงทนยาวนาน เป็นเทคนิคการปรับปรุงคุณภาพที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ผ้าครามสกลนคร โดดเด่นด้วยการย้อมเย็นจากธรรมชาติ และมีคุณสมบัติป้องกันรังสี UV สะท้อนความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ธรรมชาติของบรรพบุรุษ บทที่ 4 มรดกภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง ภาพรวมวัฒนธรรมการทอผ้าอีสานตอนกลาง กลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินได้แก่ ร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ วัฒนธรรมการทอผ้าที่ได้รับอิทธิพลจากการอพยพเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนหลายพื้นที่ ซึ่งแต่ละกลุ่มจะมีเอกลักษณ์ลวดลายและกรรมวิธีของตนเอง พื้นที่อีสานตอนกลางเป็นแหล่งของผ้าไหมที่สำคัญ โดยเฉพาะผ้าไหมมัดหมี่และผ้าหางกระรอกที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ความสำคัญของผ้าทอในชีวิตของคนอีสานก็จะมีมาตั้งแต่เกิดจนถึงตาย การเกิดก็คือผ้าผูกเปล ผ้าห่มทารก การใช้ชีวิต เสื้อผ้าในชีวิตประจำวัน การนุ่งห่ม พิธีกรรม ผ้าในงานบวช งานแต่ง งานกฐิน และการจากไปก็คือผ้าคลุมในพิธีศพ เทคนิคภูมิปัญญาในการทอผ้า เทคนิคขิด การใช้ด้ายพุ่งพิเศษเพื่อสร้างลายบนผืนผ้า โดยยกเส้นยืนขึ้นตามมาแบบที่ต้องการ ทำให้เกิดลวดลายที่สวยงามและมีมิติ เทคนิคมัดหมี่ การสร้างลายโดยวิธีมัดย้อมสีเส้นพุ่งก่อนทอ เป็นเทคนิคโบราณที่ต้องใช้ความชำนาญและความอดทน ทั้งสองเทคนิคมีรากฐานที่สำคัญของภูมิปัญญาการทอผ้าที่สืบมาแต่โบราณ ผ้าแพรวากาฬสินธุ์หรือราชินีแห่งไหม ที่มาของชื่อ ผ้าทอมือที่มีความยาว1 วา จึงได้ชื่อว่าแพรวา เอกลักษณ์การผสมผสานระหว่างลายขิดและลายจกเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ลายประจำลายนาค12แขน มีความซับซ้อนและสวยงาม ลายล่วงเรียบง่ายใช้เพียงสองสีเป็นพื้นฐานของการออกแบบ ลายจกเพิ่มสีสันในลายล่วงทำให้ลวดลายมีความโดดเด่นมากขึ้น ลายเกาะมีสีสันหลากหลายเกาะเกี่ยวกันไป สร้างความงามสูงสุด ผ้าไหมขอนแก่น แคนแก่นคูนและมัดหมี่ชนบท ลายแคนแก่นคูนเป็นลายประจำจังหวัด ลายแคนสัญลักษณ์แห่งความสนุกสนานและดนตรีพื้นบ้าน ลายดอกคูณ ดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่น ลายบายศรี แทนมิตรภาพและการผูกเสี่ยว ผ้ามัดหมี่ชนบท มรดกโลก ลายหมี่กง ลายขันหมากเบ็ง ลายขอพระเทพ ขอนแก่นเป็นแหล่งทอผ้ามัดหมี่ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ด้วยลายผ้าเก่าแก่ที่เป็นต้นแบบและสืบมาหลายชั่วอายุคน ผ้าไหมลายสร้อยดอกหมาก จังหวัดมหาสารคาม ลายสร้อยดอกหมากพัฒนามาจากลายโคมโบราณ มีลักษณะลายดอกเล็กละเอียดสวยงามเสมอทั่วทั้งผืน สะท้อนถึงความพิถีพิถันของการทอของชาวมหาสารคาม 13 อำเภอ มีลายประจำอำเภอ ยกตัวอย่าง อำเภอเมือง ลายกุญแจใจ อำเภอแกดำ ลายไข่มดแดง อำเภอนาดูน ลายหัวนาค อำเภอวาปีปทุม ลายข้าวสาร ผ้าไหมลายสาเกต จังหวัดร้อยเอ็ด การนำเอาผ้าไหมพื้นบ้าน5ลายมาต่อกันในผืนเดียวเพื่อสื่อถึงความสามัคคีและความหลากหลายของคนในจังหวัดร้อยเอ็ด ได้แก่ ลายโคมเจ็ด แสงสว่างนำทาง ลายนาคน้อย ความศักดิ์สิทธิ์ ลายคองเอี้ย ความเข้มแข็ง ลายหมากจับ ความสมบูรณ์ ลายคำเภา การพึ่งพา สีพื้นที่คั่นลาย สีดอกอินทนิลบก สีม่วงอมชมพู เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ทำให้ผ้ามีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ เปรียบเทียบเอกลักษณ์ผ้าทอทั้ง4จังหวัดคือ กาฬสินธุ์ผ้าไหมแพรวา ราชินีแห่งไหม ผสมผสานขิดและจก ลายนาค12แขน ขอนแก่น ลายแคนแก่นคูน 7ลายย่อย มัดหมี่ชนบทระดับโลก ต้นแบบลายโบราณ มหาสารคาม สร้อยดอกหมาก ดอกเล็กละเอียด พัฒนาจากลายโคม ลายประจำ13อำเภอ ร้อยเอ็ด ลายสาเกต 5ลายในผืนเดียว สัญลักษณ์แห่งความสามัคคี สีดอกอินทนิลบก บทที่ 5 ภูมิปัญญาผ้าทอภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง แผนที่ภูมิปัญญาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างได้แก่ กลุ่มนครชัยบุรินทร์ ได้แก่ นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ กลุ่มราชธานีเจริญศรีโสธร จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดยโสธร นครราชสีมา ผ้าไหมหางกระรอกสีแสด ผ้าประจำจังหวัดนครราชสีมาโดดเด่นด้วยเทคนิคพิเศษที่เรียกว่าเส้นลูกลายหรือเส้นหางกระรอก ช่างทอจะนำเส้นไหมทั้งสองสีมาตีเกลียวอย่างประณีต จนเกิดลวดลายเหลือบเงา สวยงามคล้ายขนหางกระรอกที่ส่องแสงระยิบระยับ สีแสดเป็นเอกลักษณ์สะท้อนถึงความภูมิใจ และเป็นเอกลักษณ์ของคนโคราช ชัยภูมิ มรดกโบราณมากกว่า 539 ลาย จังหวัดชัยภูมิเป็นแหล่งรวมภูมิปัญญาการทอผ้าที่ทรงคุณค่า โดดเด่นด้วยผ้าไหมลายหมี่คั่นขอนารี ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างหมี่คั่นโบราณกับขอนารี ที่น่าสนใจคือ ชัยภูมิมีลายโบราณที่สืบทอดมาถึง 539 ลาย ซึ่งได้รับการสั่งสอนจากท่านท้าวบุญมี ภรรยาของเจ้าเมืองคนแรก ที่ทำเป็นแหล่งอนุรักษ์ลายผ้าที่สำคัญของภูมิภาค บุรีรัมย์และสุรินทร์ ผ้าสองสไตล์สองเอกลักษณ์ บุรีรัมย์ ผ้าหางกระรอกคู่ ลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดที่ได้รับการจดทะเบียนในปีพุทธศักราช 2565 ผ้ามัดหมี่ตีนแดง เอกลักษณ์ของอำเภอพุทไธสงและนาโพธิ์ มีหัวซิ่นและตีนซิ่นเป็นสีแดงสีสดสะดุดตา จังหวัดสุรินทร์ ผ้าโฮ ลายเอกลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเชื้อสายเขมร ผ้าอัมปรมหรือผ้าจองกรา เชื่อว่าเป็นผ้ามัดหมี่ชนิดแรกที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว ตามการเผยแพร่ของศาสนาฮินดู ผ้าละเบิกของชาวกุยใช้ตะกร้อตั้งแต่ 4-12 ตะกร้อในการทอ กลุ่มราชธานีเจริญศรีโสธร จังหวัดอุบลราชธานี ผ้าที่รวมทุกเอกลักษณ์ ผ้ากาบบัว ผ้าประจำจังหวัดอุบลราชธานี ที่โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ของผ้าพื้นเมืองหลายชนิดเข้าไว้ด้วยกัน เช่น ซิ่นทิว มับไม มัดหมี่ ผ้าขิดหรือจก ศรีสะเกษ ย้อมด้วยดินภูเขาไฟ จังหวัดศรีสะเกษมีผ้าสีลาวายกดอกลายลูกแก้ว ที่โดดเด่นด้วยเทคนิคการทอแบบยกดอก 4-5 ตะกร้อ เอกลักษณ์สีน้ำตาลแดง ภูมิปัญญาท้องถิ่น การใช้ทรัพยากรในพื้นที่สะท้อนถึงความเข้าใจ การดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตอย่างกลมกลืน ยโสธรและอำนาจเจริญ ยโสธร ผ้าลายยโสธร หรือลายลูกหวาย ซึ่งใช้เทคนิคการทอแบบเก็บขีด โดยสีฟ้าหมายถึงสีประจำจังหวัด และสีขาวหมายถึงสีของดอกหวาย อำนาจเจริญ ผ้าลายตะขอสลับเอื้อ ได้รับแรงบันดาลใจจากตะขอตักน้ำ และลายเอื้อที่แสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ได้รับรางวัลพระราชทานในปี พุทธศักราช 2537 ซิ่นทิว เอกลักษณ์ร่วมของอีสานตอนล่าง ซิ่นทิวเป็นผ้าซิ่นลายขวางที่เป็นเอกลักษณ์ร่วมกันของคนอีสานตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใดในภูมิภาคนี้ ซิ่นทิวมักจะนำมาใช้ในพิธีแต่งงานอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นเครื่องสมมา ขอขมาญาติผู้ใหญ่ สะท้อนถึงความเคารพและการรักษาประเพณีที่ดีงาม บทที่ 6 การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้า การเตรียมเส้นใยก่อนย้อม ทำความสะอาดเส้นด้าย ต้มด้ายในน้ำผสมน้ำยาล้างจาน ประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อล้างไขมันสิ่งสกปรกออก ทดสอบความสะอาดโดยนำเส้นด้ายแห้งจุ่มน้ำ หากจมน้ำภายใน 10 วินาที แสดงว่าล้างไขมันออกหมดแล้ว ฟอกเส้นไหมแบบธรรมชาติ ใช้น้ำเถ้าจากพืชพื้นเมืองเช่น ผักขม ใบกล้วย เพื่อให้เส้นไหมขาวและพร้อมสำหรับสี แหล่งที่มาของสีธรรมชาติ สีแดงนิยมครั่ง ยางจากแมลง ดอกคำฝอย รากยอ สีเหลืองขมิ้นชัน แก่นขนุน แก่นเข สีน้ำเงินคราม ผ่านกระบวนการหมักที่ซับซ้อน สีเขียว ใบหูกวาง เปลือกสมอ ย้อมครามทับ สีดำ ลูกมะเกลือ ลูกกระจาย รูปแบบหลักของการย้อมแบบสีธรรมชาติ การย้อมโดยตรง การย้อมเย็น ย้อมในหม้อดินที่มีอุณหภูมิห้อง การย้อมร้อน ย้อมในอุณหภูมิประมาณ 80 องศา เพื่อให้สีติดดีที่สุด การให้สีช่วยติด การใช้สารเคมีเช่น สารส้ม น้ำสนิมเหล็ก น้ำโคลน หรือน้ำปูนใส ช่วยให้สีติดแน่น ทนทาน และเป็นสีเฉดสี การย้อมแบบแวต สำหรับการย้อมครามทำให้เป็นที่ละลายน้ำ เมื่อสัมผัสอากาศจะเกิดออกซิเดชันเป็นสีน้ำเงิน การย้อมโดยตรง การย้อมเย็น นิยมย้อมในหม้อดินที่มีอุณหภูมิห้อง เหมาะสำหรับที่ไม่ต้องการความร้อนสูง ช่วยรักษาคุณสมบัติของเส้นใยธรรมชาติ การย้อมร้อน นิยมย้อมในอุณหภูมิประมาณ 80 องศาเซลเซียส เพื่อให้สีซึมเข้าเส้นใยและติดแน่นที่สุด ได้สีที่สดใสทนยาวนาน สารช่วยให้สีและผลของมัน สารส้ม ช่วยให้สีสดใส เพิ่มความคงทนของสีธรรมชาติ ทำให้สีออกมาสม่ำเสมอ สีสนิมเหล็ก ทำให้เข้มข้น เปลี่ยนสีเฉดให้มีมิติความลึกลับ เหมาะสำหรับสีเทา ดำ และน้ำตาล น้ำโคลน ช่วยให้สีมีความนุ่มนวล สร้างเฉดสีธรรมชาติผสมกับดิน ทำให้สีโทนอบอุ่น สีน้ำปูน ช่วยให้สียึดแน่นกับเส้นใย เพิ่มความทนทานต่อการซักและแสงแดด ความเชื่อและเคล็ดลับในการย้อม แม่หม้อนิล ความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลหม้อย้อมคราม หากหม้อตายใช้เหล้าสาโทหรือเหล้าขาวในการขอขมา ข้อห้าม ห้ามย้อมผ้าในวันพระหรือวันเดือนดับ ห้ามผู้หญิงที่มีรอบฤดูหรือรอบเดือนทำการย้อม เพราะจะทำให้สีด่าง พิธีตำครั่ง ให้เด็กบริสุทธิ์เป็นคนเริ่มตำครั่งพอเป็นพิธี จะช่วยทำให้น้ำครั่งมีสีสวยสดใส บทที่ 7 การย้อมสีธรรมชาติเปรียบเสมือนการปรุงอาหาร การเรียนรู้การย้อมผ้าด้วยสีสังเคราะห์จากธรรมชาติสู่ห้องทดลอง 5,000 ปีแห่งการย้อมสี มนุษยชาติรู้จักการตกแต่งเสื้อผ้ามานานกว่า 5,000 ปี โดยในอดีตส่วนใหญ่ได้มาจากพืช และมีข้อเสียคือสีตกง่าย ศิลปะการย้อมในแถบตะวันออก เช่น จีน อินเดีย และเปอร์เซีย ก่อนจะเผยแพร่ไปสู่อียิปต์ กรีก และโรม การค้นพบที่เปลี่ยนโลก สีสังเคราะห์ชนิดแรก 1. ก่อนพุทธศักราช 2399 ใช้สีธรรมชาติจากพืชสัตว์เท่านั้น สีซีดจางและตกง่าย 2. พุทธศักราช 2399 วิลเลียม เพอร์กินส์ ค้นพบสีม่วงสังเคราะห์โดยบังเอิญขณะหาควินิน 3. ปัจจุบันมีสีย้อมสังเคราะห์มากกว่า 8,000 ชนิดจากสารประกอบอินทรีย์ 2 โลกของสีย้อม สีย้อมธรรมชาติแหล่งที่มาจากพืชสัตว์ดอกไม้ต่างๆ ตัวอย่าง สีดำจากมะเกลือ สีน้ำเงินจากคราม สีแดงจากครั่ง สีย้อมสังเคราะห์ สีมาจากสังเคราะห์จากสารเคมี น้ำมันเขม่าถ่านหิน ลักษณะตกเป็นผลึกผงละเอียด ให้สีคงทนและหลากหลาย วิทยาศาสตร์เบื้องหลังการย้อมสี 1. การซึมเข้าไปในเส้นใย สีจะต้องซึมเข้าไปภายในเส้นใย ไม่ใช่ติดอยู่แค่ภายนอก 2. การพองตัวด้วยน้ำ ใช้น้ำเป็นตัวกลางเพื่อให้เส้นใยพองตัว ทำให้มีโมเลกุลสีซึมเข้าไปได้ง่าย และก็ 3. การยึดเกาะด้วยพันธะเคมีต่างๆ ประเภทสีย้อมตามวิธีใช้ สีแอซิด เป็นไอออนลบ เหมาะสำหรับขนสัตว์และไนลอน ย้อมติดดีในสภาพเป็นกรด 2. สีไดเรก สีติดใยเซลลูโลสได้โดยตรง ไม่ต้องใช้สารเคมีช่วยติด สะดวกและรวดเร็ว 3. สีรีแอคทีฟ ละลายน้ำได้ดี ย้อมติดใยเซลลูโลสได้ดีที่สุด สีสดใสและคงทน 4. สีพิกเมนต์ ไม่ละลายน้ำ ไม่ต้องใช้เรซินช่วยยึดเกาะ เหมาะสำหรับงานพิมพ์ผ้า สีแอซิด 3 กลุ่มที่แตกต่างกัน กระจายตัวดีเสมอ สีสม่ำเสมอ มีความคงทนต่อการซัก pH 2-3 ความคงทนต่อการซักสูงกว่ากลุ่มแรก เหมาะสำหรับการซักย่อย pH 5.2 ถึง 6.2 ให้ความคงทนต่อแสงและการซักที่ดีที่สุด ย้อมในผ้าในสภาพกลางหรือกรดอ่อน ศิลปะการมัดย้อมพลังงี เทคนิคการสีที่ลวดลายสวยงาม เรียกว่าพลังงี ในอินเดียเรียกว่าพันธะ และในญี่ปุ่นเรียกว่าชิโบริ หลักการคือใช้วัสดุเช่น เชือกยาง หนีบหรือพับ เพื่อไม่ให้สีซึมเข้าไปในบริเวณที่ต้องการ ลวดลายที่ยอดนิยม ลายขดหอย ลวดลายเป็นเกลียวสวยงามและเป็นที่นิยมมากที่สุด ลายริ้วแนวนอน เกิดจากการพับและมัด ทำให้ลวดลายเรียบง่ายแต่สวยงาม ลายขย้ำ ลวดลายแบบสุ่ม เกิดจากการขย้ำผ้าให้เป็นรูปที่ไม่ซ้ำใคร ลายสันติภาพ เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่น สะท้อนวัฒนธรรมฮิปปี้ การย้อมสีศิลปะแห่งการผสมผสาน วัตถุดิบ ชนิดของเส้นใย เครื่องปรุงคือ ประเภท สีและสารเคมี รสชาติ สีสัน และลวดลายที่สวยงาม การเรียนรู้การย้อมสีเปรียบเสมือนการปรุงอาหาร ที่เราต้องเข้าใจวัตถุดิบและเครื่องปรุง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สวยงามและคงทนตามที่เราต้องการ ผมขอจบการนำเสนอเนื้อหาบทที่ 1 ถึง 7 เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ